กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ เพื่อให้กลับไปปฏิบัติ อยากทวนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็คือว่าถ้าเราไปเนี่ย เพื่อไป ดูกายดูจิตตัวเองเช่นกายก็คือดูลมหายใจสมมุติว่าถ้าเกิด ระหว่างที่เราปฏิบัติเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่กุฏของเราเนี่ย มันจะมีการไหลไปคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราให้เรากลับมาดู ลมหายใจดูกายใช่ไหมคะแล้วก็ดูจิตว่าเรา เรียนรู้ว่าในตอนนั้นน่ะมันฟุ้งซ่านให้ดู มันว่าเราฟุ้งซ่านให้กลับแล้วก็กลับมาอยู่
ฟุ้งก็ฟุ้งไปเลยให้ฟุ้งอยู่ในกาย
ให้ฟุ้งอยู่ในกาย
ใช่
เสร็จแล้ว ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือให้จิตเรา เหมือนตอกย้ำการปฏิบัติอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพื่อให้จิตมันรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็มันก็จะดับไปเองอย่างที่พระอาจารย์บอกว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันเดี๋ยวมันก็จะดับไปตามธรรมชาติของมัน ให้จิตมันรับรู้ตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ก็ยังไม่ต้องหวังถึงตอนนั้นนะ เอาปัจจุบันก่อนโยม
ปัจจุบันก็คือณตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นให้เรารู้ใช่ไหมคะ
ให้จำไว้เลยทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเรารู้ซื่อๆ ให้อาการต่างๆนะมันแสดงอย่างเดียวไม่ต้องไปวิตกวิจารณ์ว่ามันจะเป็นอะไร ไม่ต้องวางแผน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้รู้ขณะนั้นๆจ้ะ
ก็คือเห็นมัน ให้เห็นมันแค่นั้นแล้วก็
รู้กาย
จบไป
รู้กายทำงาน อย่างเดียว ส่วนอาการของใจมันจะแวบออกมา ก็ปล่อยไป
เดี๋ยวมันจะดับเองอะค่ะ
ดับไม่ดับก็ช่างจะไปดับมัน ไม่ต้องไปปลอบใจว่าเดี๋ยวมันดับเองนั่นคิดแล้ว ดูไปมันจะฝ่าอาการมันจะจางหายไป อาการของกายดูไปมันฝ่าจะจางหายไป อาการของใจดูไปจะฝ่าจะจางหายไปให้ดูความรู้สึกเป็นหลัก
ความรู้สึก
ความรู้สึกของกายและความรู้สึกของใจเท่านั้น เน้นที่ความรู้สึก ความรู้สึกของกายมันมีแค่สองอย่าง เย็นร้อนอ่อนแข็งความรู้สึกของใจก็สุขทุกข์เฉย แค่นี้ ดูแค่นี้พอ เวลากายเย็นร้อนอ่อนแข็งสั่นสะเทือนรู้ เวลาใจสุขทุกข์เฉยรู้ สังเกตดูบ่อยๆว่าใจมันสุขหรือทุกข์หรือว่าเฉย ก็รู้ซื่อๆ สังเกตกายว่า กายสบายหรือกายลำบากเย็นร้อนอ่อนแข็งความสั่นสะเทือนรู้เฉยๆรู้ซื่อๆวางรู้ซื่อๆไปกับอาการของกายพอแล้ว วางรู้ซื่อๆเมื่อมีอาการของใจแทรกเข้ามาในขณะที่เรารู้ซื่อๆอยู่กับกาย
คือความคิดเนี่ยมันห้ามไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็จะไหลแล้วถ้าสมมุติว่ามันไหล
ไม่ต้องไปสนใจ
แล้วเราก็กลับมาดูลมหายใจเพื่อกลับมาอยู่ที่จุดฐานของเราอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมให้ดูไป
จะดูลมหายใจหรือดูอะไรก็ได้ที่อยู่ในกายที่มันเกิดปรากฏขึ้นนะ ถ้าลมหายใจชัดก็ดูที่ลมหายใจ และลมหายใจนั้นไม่ต้องเน้น รายละเอียด ให้รู้สึกกายกระเพื่อม เอาลมหายใจเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนแต่ว่าเราไม่ได้จับที่ลมหายใจ เพื่อจะรู้สึกลมหายใจแต่จะรู้สึกกายที่ ลมหายใจมันผ่านกระทบกาย เน้นกายเป็นหลัก เอาลมหายใจเนี่ยเป็นเหตุ
และ
เป็นปัจจัยทำให้กายกระเพื่อม พอหายใจเข้า ดูปอดพอง ปอดยุบ ซี่โครงบานเวลาเดินเนี่ย กระดูกมันกระทบกันสะเทือนตึงตึง หรือเวลานอนหลับเนี่ย สังเกตดูลมหายใจมันเข้าเองออกเองก็คือเราไม่ต้องทำลมหายใจ ไม่ต้องทำกาย นั่ง ก็รู้การเคลื่อนไหวท้องร้องกลืนน้ำลาย ฟังเสียงที่มันกระทบหู กลิ่นกระทบจมูกลิ้นกระทบรสตากระทบรูปแม้แต่หลับตาก็มีรูปกระทบอยู่ เช่นหลับตาปั๊บมันจะมีภาพยิบยับนิมิตอะไรก็ตาม ให้อยู่ที่ลูกตาอยู่ที่หูไว้เฝ้า ตาเฝ้าหูเฝ้าจมูกเฝ้าลิ้นเฝ้ากายไว้ เฝ้าใจไว้แค่นี้
แล้ว ที่โยมสงสัยแล้วที่แตะเบาๆอะค่ะ
ก็
ระหว่าง
ที่แตะเบาๆมันแค่อุบายถ้ามันแตะแล้วมันหนักแสดงว่าเราเพ่ง
ก็คือที่ว่าตามดูแตะเบาๆอันนี้คืออันนี้ใช่ไหมคะที่ว่า
ใช่ รู้กายเบาๆรู้ลมหายใจเบาๆแล้วก็รู้ตาเบาๆ คำว่าให้แตะเบาๆหมายถึงเราจะไม่เพ่ง เพราะเพ่งเราทำให้เราเครียด จ้องก็ทำให้เราเครียดเราจะไม่เพ่งไม่จ้องไม่เก่งเลยปล่อยให้สบายเหมือนคนนอนตาย นั่นแตะเบาๆจะแตะก็ได้ไม่แตะก็ได้คือทิ้งทุกอย่างและชำเลืองเอา ชำเลืองมองเอาแล้วดูมันตายดูใจมันก็เพิ่มที่มันยังไม่ตาย คือเราต้องตายก่อน ตายจากกายตายจากความรู้สึกเหลือแต่รู้อย่างเดียวที่ไม่ตาย เราต้องปล่อยกายให้เป็นธรรมชาติปล่อยใจให้เป็นธรรมชาติเหลือแต่รู้อย่างเดียวที่กำลังเรียนรู้มันทำงาน แบบนี้นะโยม จำแค่วิธีอย่างเดียวไม่ต้องจำว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแสดงว่าเราไปดักรอไปแล้วจะทำให้เกิดสัญญาสังขารแล้วมันจะทำให้เรา ปฏิบัติไม่ก้าวหน้ามันจะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติเบื้องต้นเราต้องโง่ก่อนเลย ไม่ต้องเตรียมพร้อม เตรียมไปตายอย่างเดียว อะไรเกิดขึ้นก็อยู่แบบสังกตาย ตั้งเป้าหมายว่าเราจะตายนอนตายนั่งตายเดินตายยืนตายจำแค่นี้พอโยม อะไรเกิดขึ้นแล้วก็รู้ไป รู้แบบคนหมดอะไรตายอยาก รู้ซื่อๆเมื่อโยมหมดอะไรตายอยากเมื่อไหร่นั่นแหละ สภาวะธรรมมันจะละเอียดขึ้นเอง นั่นคือการเรียนรู้ของสดๆจริงๆ พอมันเลยขั้นตอนมานะคือหยุดคิดหยุดทำหยุดจำหรือจะรู้อย่างเดียว แล้วรู้อะไรก็รู้กายรู้ใจนี่แหละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เป็นเรื่องของมันไม่ใช่หมายว่า เดี๋ยวเกิดตรงนี้แล้วจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวเกิดตรงนั้นแล้วจะทำอย่างนี้ไม่ต้องไปหมาย เอาปัจจุบันขณะที่มันเกิดรู้อย่างเดียว อะไรขึ้นแต่เบาๆที่อาการนั้นจนอาการนั้นจางหายไป ไม่ใช่ไปดับมันนะ ให้มันเกิดขึ้นที่ตัวเองจนกว่าอาการนั้นค่อยๆจางหายไปในที่สุด รู้แค่นี้แหละพอละ มีใครสงสัยไหมโยม
ครับ <coughs> กราบพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
คือมี รู้อยู่สองอย่างนะคะพระอาจารย์ คือทุกๆเช้าเนี่ยจะนั่งวิปัสสนาสมาธิตามพระอาจารย์บางเช้าก็30นาทีบางเช้าก็45นาทีแต่ทุกเช้า ก็จะเกิด ลมที่หน้าอก เห็น ปอดขยายแล้วก็ยุบลงสักระยะหนึ่งก็จะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับลมเข้าไปปั่นป่วนอยู่ในท้องอะค่ะพระอาจารย์ มันจะหมุนเหมือนกายตัวเองหมุนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับกระดูกสันหลังเนี่ยก็หมุนตามไปด้วยน้ำในท้องก็หมุนตามไปด้วยหมุนหมุนหมุนก็ดูไปเรื่อยๆหมุนไปสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นแล้วก็หยุดหมุนก็จะกลายเป็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกบางครั้งก็เหมือนกับว่าเรามามองดูตรงนี้ แล้วพอระยะหนึ่งก็จะมีตัวสัญญาจำเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไปเจอมาเอามาคิด แล้วพออีกระยะหนึ่งก็กลับไปดูใหม่ว่าเอ้าไปคิดสัญญาไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำไม แล้วหลังจากนั้นก็ มีเหตุการณ์อีกคือสังขารมาปรุงแต่งอีกคิดอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนู้นอย่างนี้อีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะกลับเข้ามาอีกว่าเอ้าไปคิดทำไมเนี่ย แบบนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะแล้วจะเวียนกลับไปกลับมาคือบางครั้งก็จะเห็นหน้าอกกระเพื่อมไหว บางครั้งก็จะเห็นการหมุนของตัวเองเห็นตามความที่เห็นตามความเป็นจริงไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
จนกระทั่งพอออกจากสมาธิพอแผ่เมตตาอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะ มีความรู้สึกของตัวเองบอกว่ามันไร้สาระมากเลยทั้งตัวสัญญาและตัวสังขารนะคะพระอาจารย์
อืม
ก็จะเห็นแบบเนี้ยทุกเช้าทุกวัน
อืม
นี่เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะเหตุการณ์ตอนเช้าแต่พอตอนกลางวันเนี่ยมันเกิด
อืม
เกิดตัวกูของกูขึ้นมาค่ะพระอาจารย์
อืม
จะมีอาการห่วงสามีตัวเองห่วงลูกอยากให้เขามีอนาคตที่ดีอยากให้มีงานทำที่ดีอยากให้มั่นคงอยากให้ยั่งยืนเกิดกิเลสละอยากเป็นอยากได้อยากมีละ เกิดความทุกข์ในใจบางครั้งก็น้อยเนื้อต่ำใจทำไมเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอจุดหนึ่งก็เอาอีกละ ทำไมมันต้องไปคิดทั้งที่เราก็รู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรเลยมันมาสอนนะคะว่ามันไม่มีอะไรเราก็คือดินน้ำลมไฟมันเกิด อกุศลกรรมเกิดขึ้นแล้วมันจะไปคิดทำไมเนี่ย มันก็หายไปสักระยะหนึ่งพอตอนเช้านั่งสมาธิเป็นทุกเช้านะคะก็เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าตอนเช้าเนี่ย เหมือนกับจะรู้อะไรแต่พอบ่ายๆเย็นๆเนี่ยมาแล้วตัวกิเลสมาแล้วอุปทานมาแล้ว ทีนี้มันบางครั้งมันก็เบื่อตัวเองอะค่ะ
อืม
ที่มา7 วันครั้งเนี้ยคืออยาก ที่ทำให้แบบความ ตัวรู้ว่าอยากให้เขาแข็งแรงเขารู้ทันเร็วๆอะค่ะพระอาจารย์คือตอนนี้คิดว่า
อืม
สุขแล้วก็อยู่กับเขาได้ทุกข์แล้วก็อยู่กับเขาได้เขาก็เหมือนต้นไม้เหมือนใบไม้อะไรเนี่ยเราอยู่กับเขาได้แต่มันอยู่กับเขาได้ไหมตลอดอะค่ะพระอาจารย์
อืม
มันควรจะยังไงกับตัวเองดีคะ
ก็ไม่ต้องยังไงกับมัน ไม่ต้องทำอะไรเลยมากกว่านี้มันต้องไปแก้ไขมัน เรียนไปจนกว่ามันจะฉลาด
ตอนนี้มันยังโง่อยู่ใช่ไหมคะ
โง่ที่ไปความหมายมันน่ะ เจ้าชนะมันก็โง่ รู้ไปจนกว่าจะฉลาดคิดมันเรื่องของมันอยู่แล้ว ความพอใจไม่พอใจความอยากได้ไม่อยากได้มันธรรมชาติของมันมันแสดงออกมาตรงๆนั้นเราก็รู้ตรงๆรู้ไม่มีการแก้ไขรู้ไม่มีความสงสัยรู้ไปเลย
ค่ะ
ปรับทำไมโยม
คืออยากแบบประมาณว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้วก็เหมือนกับเขาเป็นเพื่อนเราเขานิสัยของเขาอย่างนั้นเองอย่าไปอะไรกับเขาแต่มักจะให้เขาเป็นใหญ่อะค่ะแล้วไปเชื่อเขาหลงตามเขาอะค่ะพระอาจารย์ จะเป็นแบบนั้นนะคะ
จะเปลี่ยนใหม่โยม ทิ้งให้หมดโยมอย่าไปแก้ เอาแนวนี้ฝึกไปเดี๋ยววันสุดท้ายโยมจะรู้เองว่าการที่เราอยู่กับธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรกับธรรมชาติเพราะธรรมชาติของกายใจเราบังคับไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องการฝึกรู้ให้มันมีกำลัง โดยที่ไม่มีตัณหาไม่มีสมุทัยเข้าไป ที่อยากได้ ก็รู้ว่ามันอยากได้ ไม่อยากได้ก็รู้มันไม่อยากได้ อย่าเอาความอยากได้และไม่อยากได้มาเป็นภาระของรู้ เพราะความอยากได้มันคืออาการความไม่อยากได้คืออาการ อย่าเชื่อมัน เพราะนั่นคือสิ่งที่รู้ทั้งหมดโยมต้องเข้าถึงผู้รู้ที่ไม่มีอาการใดเลย อยู่กับผู้รู้กายรู้ใจไป เดี๋ยวถึงเวลาค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อนไปฝึกก่อน โยมต้องทำเหมือนคนตายอย่าเอาความอยากมาปฏิบัติปฏิบัติแล้วอยากโน่นอยากนี่มันจะไม่ก้าวหน้า ก็เหมือนอยู่ที่บ้านนะโยมโยมมานี่โยมต้องทิ้งทุกอย่าง เอาตัวเองเป็นหลัก รู้กายรู้ใจของเราเท่านั้น อะไรที่เข้ามาสัญญาจากสามีจากลูกก็ตาม เอาไว้ข้างหน้า อย่าเพิ่งไปแก้ไข มันยังมาไม่ถึง เอาปัจจุบันเท่านั้น รู้กายรู้ใจของเราโดยปัจจุบัน
การรู้ซื่อๆเนี่ยมันเหมือนกับ เด็กคนหนึ่งอายุประมาณสัก 3-4 เดือนที่เห็นอะไรก็มองเฉยๆไม่ได้คิด ใช่ไหมคะอารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่นะไปรู้ที่ไร้เดียงสา รู้ที่ไร้เดียงสาคือเขาเป็นรู้ที่ไม่ได้จำอะไรเลยรู้ซื่อๆแต่มาให้โยมต้องการให้โยมเข้าถึงรู้ตัวนี้แหละ รู้ที่ไม่อะไรกับอะไรมันสบาย มันอิสระ
ถ้าเราคิดว่าเราเด็กอายุ5 เดือนได้ไหมคะมันจะเป็นการเล่นละครไหมคะ
ต้องไปคิดหรอกฝึกให้มันเป็นอย่างนั้น จะไปคิดเนี่ยมันไม่ได้5 เดือนแล้ว เพราะมันจะความคิดมาสั่งการแต่มาบอกอย่าเอาความคิดมาตัดสิน แต่จงเอาสภาวะมาเป็นบทเรียน นั่นหยุดคิด หยุดทำหยุดจำ ปล่อยให้เออไปเลยโยมรู้เออเออรู้เซ่อเซ่อไปเดี๋ยวมันฉลาดขึ้นเอง
เป็นลักษณะคนปัญญาอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องรู้เบอร์เบอร์ปล่อยให้เบอร์ไปเลยถ้าโยมเบอร์ไม่เป็นโยมจะไม่เบาหรอก ต้องให้เบอร์ก่อนแล้วมันจะเบาพอเบาจะรู้ว่านี่ความเบาอิสระอย่างนี้เองสุดท้ายมันไม่อะไรกับอะไร แต่มาเคยพูดว่า เหมือนเราดูภาพสามมิติ หากเราเพ่ง มันไม่ชัด เราต้องทำไมต้องทำตาให้เบลอ อันนี้เหมือนกันต้องทำรู้ให้เบลอ นี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยโยม ต้องเบลอเห็นอะไรปั๊บเบลอเหมือนชำเลืองดูมาเลย อย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันเกิดอะไรปั๊บเบลอออกมา เนี่ยมันทำให้เบา พอเบาแล้วเบลอแล้วเนี่ยกลับไปดูอีกที เหมือนเราที่ทำให้ตาให้เบลอแล้วไปดูภาพสมมติมันเห็นมิติต่างๆมันซ้อนกันอยู่หมดเลย แล้วมันชัดขึ้นในภายหลังไม่ทำให้ชัดทีแรกแล้วมันไม่เห็นนะ ยิ่งเพ่งยิ่งไม่ชัดจะปล่อยให้เบลอแล้วกลับไปดูอีกทีมันจะเห็นธรรมชาติหมดเลย มันแยกคนละส่วนกัน
อย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เห็นกล้องกล้องก็กล้องไม่ต้องไปคิดอะไรต่อ ใช่ไหมคะ
มองกล้องไม่ใช่กล้องเลย มองหน้าตมาไม่ใช่ตมาเนี่ยนี่คือเบอร์
เราเป็นอะไรอะคะ
ไม่ได้เป็นอะไรไง แค่ภาพภาพหนึ่ง
เป็นแค่ภาพเห็นเหมือนเราเป็นกระจกใช่ไหมคะพระอาจารย์
มองให้เบอร์ไปไม่รู้ความหมายอะไร สักแต่ว่ามองมองไม่มีความหมาย มองภาพไปเบลอฟังเสียงให้เบลอ กลิ่นก็ให้เบลอรสก็ให้เบลอ สิ่งกระทบกายก็ให้เบลอความรู้สึกทางกายทางใจเบลอให้หมด เพื่อเป็นการหมดภาระ ก่อน คนเบลอกันนะโยมนะต้องเบลอนะ อย่าชัด ชัดแล้วหนักปล่อยให้เบลอก่อน โยมเบลอสัก 2-3 วันก่อน
เบอร์เนี่ยคือไม่คิดใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่คิดไม่ทำไม่จำ เบลอสัก 2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบาแล้วมันจะเห็นชัดขึ้นเอง
แต่ไม่ใช่เดินเออเออนะคะพระอาจารย์
นะ
ไม่ใช่เดินเออเออแบบเบอร์เบอร์มันไหลๆไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
มันจะไปไหลไงมันรู้อยู่มันเบลอแค่ไหนมันรู้ว่ามันอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
ทำต่างๆก็คือแอบชำเลืองดู ไม่ใช่ไปจ้องดูเพ่งดู เป้าหมายการชำเลืองหรือว่าเบลอก็เพื่อให้มันเบา ถ้าชัดมันไม่เบามันหนัก เพราะมีตัวทำ นั้นต้องเบลอกันก่อนนะโยมเบลอไปเลยเบลอจนเออไปเลยแหละ จะน้ำลายไหลก็ปล่อยให้มันไหลไปเถอะนอนน้ำลายไหลนอนกลนนอนค้างก็ปล่อยไปเลย นั่นแหละมันจะเบาเบาแต่นี่เห็นหมดเลย ถ้าอยากเบาก็ต้องเบลอนะโยม อย่าเป็นคนฉลาด ฉลาดแล้วหนักต้องโง่ โง่กับตัวเองอ่ะโง่ต่อสภาวะอย่าไปจดไปจำอย่าไปท่องอย่าไปหมายมัน
พระอาจารย์คะในขณะที่ฟังพระอาจารย์อย่างตั้งใจแล้วเข้าใจอ่ะอันนี้โง่หรือฉลาดคะหรือว่าคนละเรื่อง
ฟังเข้าใจเพื่อเราจะรู้วิธีและนำไปฝึกฝนอันนี้ถูกแล้วมันต้องหมาย
ค่ะ ค่ะ
แต่พอลงมือปฏิบัติจริงๆต้องเอาตามอาตมาเนี่ย เบอร์
ค่ะ
เบาเบอร์เบาๆเราจะเห็นผลเองว่าเบอร์เบาแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
มันจะเห็นรู้ที่แยกออกมาอย่างอิสระ เบาเพื่อให้รู้มันเบอร์ เบอร์แล้วเบาและรู้มันจะแยกออกมาจากการจนเห็นอาการหมดคือสิ่งรู้มันแยกออกมา นั่นแหละคือช็อตเด็ด ที่รู้มันจะแยกออกมาเอง นี่บอกง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องไปทำให้มันหลุด เบอร์ให้รู้มันเบาและรู้จะออกมานะแต่นี่มันเห็นหมดเลย ต้องอย่างนั้นนะโยม นี่คือลับที่สั้นที่สุดแล้วเบอร์ให้มันเบาจนรู้ออกมาแล้วมันเห็นหมดแต่นี่เห็นหมดเห็นสภาวะไตรลักษณ์แสดงหมดเลยสุดท้าย ไอ้สิ่งต่างๆนะมันอยู่คนละส่วนกัน รู้กับสิ่งต่างๆนะมันคนละส่วนกันมันแยกออกมา เพราะมันเบาเบอร์มันจะแยกออกมาได้ไง มันแยกมาได้มันเห็นทุกอย่างโอ้มันคนละส่วนกัน รู้ก็เลยอิสระไม่ต้องอะไรกับอะไรเลยนี่คือเคล็ดลับ
อย่างเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าเราเข้าห้องน้ำก็แค่เข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องคิดอะไรนั่งวิปัสสนาตอนเช้าก็นั่งไปเฉยๆค่ะ
ไม่ใช่ เอาเฉพาะ7 วันนี้ ไปบ้านไปเบอร์ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดินชนประตูนะ เอาเฉพาะปฏิบัติ7 วันเท่านี้แล้วออกไปทางบ้านจะรู้ว่า อะไรควรเบอร์อะไรควรชัด หากเราไปใช้ชีวิตแบบเบอร์เนี่ยไม่ทันก็ลังยอมมันต้องชัดต่อการดำรงชีวิตแต่ปฏิบัติกับตัวเองมันต้องเบอร์
แล้วกิจวัตรประจำวันคือคิดของตัวเองแล้วว่าตอนเช้าตื่นมาแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนั่งวิปัสสนาแล้วหลังจากนั้นก็จะเอากวาดเช็ดถูจัดเสื้อผ้าซักผ้าอะไรไปอย่างนี้ถือว่าเบอร์ไหมคะอาจารย์
เวลาซักผ้ามันก็ต้องชัดเองตรงไหนเปื้อนต้องขยี้นะ กิจวัตรประจำวันมันต้องชัด แต่ขณะที่ฝึกรู้เนี่ยเอาเฉพาะฝึกรู้เบอร์เบอร์ นั่งสมาธิก็ปล่อยให้เบอร์นอนก็ปล่อยให้เบอร์เดินยืนปล่อยให้เบอร์เบอร์ไปเพื่อให้ทำให้เบา แต่การใช้ชีวิตมันต้องชัดเจนแยกกันให้ออกเบอร์ตอนที่เราอยู่กับตัวเอง ถ้าอยู่กับคนอื่นเราต้องชัด ใช้ชีวิตสมมติเป็นคนละส่วนกันแต่มาให้ตรงนี้ก่อน พอกลับไปแล้วไปชัดอีกทีมันจะทำให้เราฉลาดว่าอะไร ควรถอย นั้นที่จะมาบอกให้เบอร์ก็คือถอยออกมา ถ้ารู้อย่างเดียวมันหนักเราถอยออกมาไปเห็นตัวเอง ปล่อยตัวเราให้เดินออกไปข้างหน้าก้าวหนึ่งแต่เราถอยหลังออกมาจากตัวเองก้าวหนึ่ง แล้วชำเลืองดูมันเหมือนเงาตามตัว เราเป็นนักสืบ และการเป็นนักสืบเนี่ยสืบแบบไม่ให้เขารู้ตัวนะ อย่ารู้ว่าเรากำลังสืบดู อย่าเพ่งอย่าจ้องแค่ชำเลืองแบบไม่สนใจ เบอร์เบอร์นั่นแหละจะทำให้เราเห็นอาการ ถ้าเราไปจ้องอาการมันไม่เป็นธรรมชาติ เพราะมันมีผู้ คอยจ้องคอย กระทำอยู่
พระอาจารย์คะเรา เมื่อกลับไปที่กุฏแล้วเนี่ยนึกถึงคำพูดของพระอาจารย์อย่างเงี้ย ถือว่ามันไปจำใช่ไหมคะ นึกถึงคำพูดพระอาจารย์ว่าสอนว่าให้เบลอๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการจำ
มันเป็นจำในวิธีแล้วเอาไปฝึกจำในวิธีแล้วไปฝึกเพื่อเป็นการตอกย้ำ
เบลอเนี่ยต้องตลอดเวลาไหมคะหรือว่าเฉพาะตอนฝึก
ได้ตลอดขณะที่เก็บอารมณ์อยู่นะ กินข้าวกับเคี้ยวไปกลืนเบอเบอไปรสชาติก็อร่อยมากเราก็เบอเบอไป หวานมันเค็มก็เบอเบอไปเสียงเข้ามามั่งก็เบอเบอเสียงไป รูปก็มั่งก็เบอเบอรูปไปความรู้สึกมาทางกายทางใจก็เบอเบอไป เอาเฉพาะตัวเราเอง โง่ๆเบอเบอไป เอาตัวนี้ก่อนนะ
ค่ะกราบพระอาจารย์ค่ะ